ต้นกาทุเรียน เพิ่นได้ปุ๋ย ฝนตก เบื้องต้น ต้นกาเลยว่ะ ยังงามเลย ฝนตกแต่เมื่อคืนแล้วก็ได้ปุ๋ยได้ เพิ่งเปิดผ้า เบื้องต้นกาดู แข็งแรงกันนะเลยมันจะต้นสวยๆที่ทายถุงตอนนั้นนะที่ทายให้ดูว่าที่ทายถุงนี่นี่ละ เอาออกจาก ทายถุงผ้าคลุมสแลมคลุมไปออกจากผ้าเปิดผ้าเลย ต้นก็จะประมาณนี้ ต้นแข็งแรงดีจังนะ ต้น นี่อีกนะพร้อมลงปุ๊บได้เลยนะขนาดนี้ พอเปิดผ้าคลุมออกหมดละ เนี่ย ต้นแต่ละต้นโอ้ กระโดงงามใช่ไหมนี่แดงอินโดเนี่ย ทุเรียนแดงอินโด ทั้งหมดก็ว่าสามร้อยสามร้อยต้นเบิ่งอย่างนี้ห้าร้อยกว่าต้นนี่นะ ต้องรอไม้มาส่งอีกแล้วก็มาท้ายถุง แล้วก็เสียอัปเดตจากสวนไปเรื่อยๆจริงๆแดงอินโด เดี๋ยวตอนทำการเพาะปลูกเอาไปลงหลุมปลูกพื้นในแปลงนี้เดี๋ยวจะท้ายทำให้ดูอีกเป็นไปได้ทราบไปได้ แต่ต้นสวยต้นต้นแข็งแรงมากเลย คือตัวนี้ตัวนี้รอดละร้อยเปอร์เซ็นต์ละ เพราะว่า ทายถุงไม้แล้วก็มา คุมเลี้ยงเขาจนแข็งแรงละ ต้นพร้อมที่จะลงปลูกเลยละ แต่ละต้นแข็งแรงมากเลยใบเขียว โอกาสรอดคือว่า เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์อะรอด ปลูกไปแล้ว โดยไม่ต้องมุงสแลมไม่ต้องไม่ต้องคุม ปลูกใส่แดดร้อยได้เลย ประมาณนี้ ต้นกาพันธุ์ ทุเรียนแดงอินโด ต้นก็มีแต่ต้นที่สวยนะ กำลัง แตกตาไม้เบิดเลย เป็นตามาหมดแล้วนะ ทอดทอดยอดไม้เบิดเลยทายทุ่งไป ว่ามีตายจากต้น รอดแข็งแรงทุกต้นเลยนี่เปิดผ้าออกมาแล้ว สวยๆทั้งนั้นเลย มันทรงเขา มีแต่ทรงงาม เบิ่งใบเขาเขียวปึ๊ดดำริมเลย พร้อมจะแทงยอดไหมยอด เป็นยอดไม้เบิด งามจัง นี่ต่อต่อต่อไปสิลง แปลงแล้วก็เดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูใหม่ยอดก็แตกใหม่ แทงยอดไม้เบิด ไม่ตายจากต้นเลยนะตั้งแต่ให้ลงมา ครับผม อี พี นี้ก็ต้นทุเรียนนี่ก็พันธุ์ทุเรียนนี่เดี๋ยวขอท้ายให้จบทำจบเพียงกันเด้อเดี๋ยว สิท้ายทำไหม เรียกดูไหมเวลา ทำการขยายพวกนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ